วันนี้ผมจะมารีวิวจิ๊กซอว์มาเวลหรืออเวนเจอร์นะคะ นี่เป็นรูปที่ผมต่อเสร็จแล้ว ใช้เวลานานมากเลย ตั้งแต่ตอนบ่ายมาถึงตอนนี้เลยครับ ผมไม่ได้เพิ่งต่อเสร็จ แต่ก็ต่อเสร็จพักสักพักแล้วอะครับ ผมไปอึมาแล้วก็ไป แล้วก็ไปเออไปดูสวนแล้วก็แล้วก็กลับมาดูต่อนะคะ นี่ของนี่ของร้านมินิโซค่ะ เป็น ต่อเสร็จก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่ผมดูแล้ว อันนี้เป็นมี มีมีจิ๊กซอว์หนึ่งร้อยอันนะครับ มี สำหรับเด็กสามขวบนะครับ เด็กสามบวกแปลว่าสามขวบถ้าคุณเป็นยังเป็นเด็กอยู่ นะครับ แล้วก็ มีหลายภาษาเลยภาษาอังกฤษ ถ้าแม่คุณอ่านภาษาอังกฤษได้ก็เลย แต่ที่เหลือผมไม่รู้ภาษาแล้ว ครับ งั้นก็เราไปดูเรามีรีวิว อีกอันหนึ่งนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกอันหนึ่งก่อนบ๊ายบาย นี่นี่เป็นการรีวิวครั้งที่สองนะคะผม ผมมารีวิว รีวิวรถมอเตอร์ไซค์สีเหลืองเหมือนบัมเบอร์บีเนาะคะ แต่แต่หน้าตาก็จะไม่เหมือนเราจะโชว์แปลงร่างก่อนเลยเอาอันนี้ขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เอาตอนที่มันอยู่ตรงนี้อยู่นะครับเราอ้าออกมาเลยอ้าออกมานะคะ แล้วก็เอาอันนี้ลงมานะคะ ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ต้องเอาอันนี้ลงมา และตอนนั้นผมก็เลย เห็นว่ามันเอาอันนี้ลงมาได้ผมก็เลยเอาลงมา และวิธีเอาขาออกแหกอันนี้ออกมาแล้วก็จบแล้วครับ
Yeah!
คุณภาพก็จะแบบบางๆหน่อย แต่ห้ามเหยียบนะครับ เหยียบพังแน่นอน เครื่องหั่นน่าจะได้สว่านจะเป็นรูเลยครับรถน่าจะทำเป็นแตกเลยนะ ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ แล้วก็เอาขาตั้งมาแบบ แบบไหนก็ได้อย่างที่คุณชอบเอาขาตั้งมาแบบนี้หรือแบบนี้ตามใจที่คุณชอบเลย หรือแบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับแบบแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ มีปรับได้สามแบบนะครับ แต่ผมอยากแบบนี้ โอ้ไม่ แบบนี้ดีกว่าครับ นี่ แล้วก็แขนก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ปากก็จะเป็นแบบว่าเส้นเส้นสามเส้นเหมือนสไตล์มอเตอร์ไซค์นะครับ วิธีแปลงละ กับเก็บ ทำเก็บนะครับ ก็ง่ายเหมือนเดิมเลย ก็คือแก๊กอันนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาขาตั้งมาแบบนี้ โอ้เอาขาตั้งเหมือนเดิมนี่แหละครับ แล้วก็แล้วก็เอาอันขานี้มาเอาอันนี้ลงมาก่อนแล้วก็เอาขาแบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาตรงนี้ ห้ามให้มันโดนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะไปแบบว่ามีเสียงหน่อย แต่ผมก็อยากให้มันมีเสียงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าผมก็อยากให้มันไม่มีเสียง โอเคครับ นี่ เราน่าจะล็อกได้นะคะผมล็อกลองดูแล้วมันก็ไม่ ถ้าคุณอยากให้มันล็อกเลยก็แค่เอาสกอตเทปมาแปะเข้าแค่นั้นเอง แล้วก็มันก็จะฉิวได้ มันวิ่งได้ฉิวเลยนะคะ แบบนี้ โอ้ มีสองล้อก็จะวิ่งลำบากหน่อยนะครับ แต่มีขาตั้ง perfect มากเลยครับ ผมก็ชอบขาตั้งของมัน นี่มันตั้งได้ของจริงเลย แบบนี้เอาลงมาระดับนี้นะครับ ก็จะโอเคหน่อย ซูมได้นะครับ โอ้ ซูมไม่ได้ คลิปซูมไม่ได้หรอครับ งั้นก็คลิปนี้จบแล้วนะครับ บ๊ายบายวู้ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นเพื่อแจ้งพวกเราด้วย บ๊ายบาย คลิปจบแล้ว